ปมของคนเนี้ยบ้านแตกก็คือพ่อแม่เลิกกันแล้วก็ให้เขาไปอยู่กับป้าเนาะอันนี้แบบเรื่องจริงนะแม่บังคับให้เรียนในสิ่งที่พ่อเลี้ยงทำธุรกิจอยู่ด้วยความที่ลูกอ่ะไม่ได้ชอบพ่อเลี้ยงอยู่แล้วปะอยู่ดีๆก็คือเป็นใครก็ไม่รู้แล้วมาเป็นพ่อเราเราก็ไม่ชอบเขาอยู่แล้วด้วยทุนเดิมอยู่แล้วแล้วบวกกับพ่อเลี้ยงก็ไม่ได้เลี้ยงมาแล้วอยู่ดีๆแม่บอกว่าให้ไปเรียนในทางที่เสริมพ่อเลี้ยงเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่เรียนตามที่ฉันต้องการก็คือฉันไม่ส่งเงินให้มันรู้สึกว่าชีวิตกูมันมีประโยชน์กับคุณแค่นี้เหรอคุณรักฉันแค่นี้เหรอปมของเขาเขาจะอยากมีประโยชน์กับใครสักคนหนึ่งทำไมนิกกี้ถึงใช้คำว่ามีประโยชน์เพราะว่าอะไร part ของการเจ็บปวดของเขาคือเขารู้สึกว่าเขาไร้ประโยชน์กับแม่เหรอดังนั้นเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าฉันอยากมีประโยชน์กับใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันมีความรู้สึกแบบเนี้ยค้างอยู่สุดท้ายเขาก็เลยลาออกจบแค่ม.6 เพราะว่าไม่อยากทำให้พ่อเลี้ยงได้สมอย่างใจเขาใช้แรงขับเคลื่อนไอ้ความเจ็บปวดตรงนั้นน่ะขับเคลื่อนให้เขาแบบทะยานขึ้นไปออกไปทำงานจนกระทั่งแบบจับพลัดจับผลูกลายเป็นเจ้าของกิจการบางครั้งมันเป็นเรื่องดีนะความเจ็บปวดมันทำให้เราแบบไร้ตัวเองแต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าทุกครั้งที่เขามีแฟนเขาจะต้องจบลงด้วยความสัมพันธ์ที่เหมือนแฟนก็จะแบบอึดอัดคือแฟนเขาเนี่ยจะใช้คำพูดกับตัวเขาอะว่าเหมือนเธอกอดฉันแน่นเกินไปเขาจะพยายามใส่ประโยชน์ให้กับแฟนทุกอย่างเลยเวลามีอะไรขึ้นมาก็จะแบบแนะนำเก่งเลยเธออย่าอย่างนั้นนะเธออย่าอย่างนี้นะคือฟิกไปหมดอะเหมือนกันว่าอีกคนนึงก็จะรู้สึกแบบอึดอัดอะเผด็จการจังวะอะไรเงี้ยคือความมีประโยชน์ของคุณอะมันไม่ได้ถูกใจไอ้คนรับหรอกนะสมมุติบางทีเราแบบอยากให้เขากินบรอกโคลีอย่างเงี้ยมันเป็นประโยชน์เราก็ยัดปากเขาอะแต่เขาไม่ได้อยากกินนึกออกปะดังนั้นไอ้คนที่ไม่ได้อยากกินจะรู้สึกอึดอัดแล้วจะรู้สึกมองว่ามันเป็นการบังคับแล้วสิ่งที่เขาเกลียดคือเขาเกลียดสิ่งที่แม่เป็นแม่ก็เป็นห่วงแหละแต่ทีนี้ด้วยความเป็นห่วงของแม่เนี่ยแสดงออกแบบเด็กไม่ได้เข้าถึงเราเคยไหมเวลาที่เราไม่ชอบนิสัยพ่อกับแม่เราอะแต่ปรากฏว่าเราอะเป็นเวอร์ชันนั้นซะเองโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย คือเคสเนี้ยเอาจริงว่าเขามาด้วยเรื่องของการที่หมดไฟตื่นมามีเงินแต่ทำไมมันไม่มีความสุขวะที่ตอนนี้เขาดิ่งดาวเนี่ยเพราะแฟนเก่าเนี่ยมันค้างอยู่ในใจตลอดเวลามันเป็นที่แฟนเก่าหรือเปล่านิกกี้ก็เลยบอกว่าไม่ใช่มันเป็นที่คนปัจจุบันนั่นแหละที่ทำให้คุณน่ะไร้ค่าในตัวเองพอไปมีแฟนคนแรกก็ยังไม่ได้ดูแลเขาได้มากมายนะคะแต่พอคนที่สองเนี่ยด้วยความที่เขาเต็มในตัวเองแล้วไงมีรายได้มีธุรกิจแล้วอ่ะเขาก็ทุ่มเทใช่ปะดังนั้นพอเราทุ่มเทไปให้กับคนนั้นมากๆเข้า flashback กลับมาที่ตัวเองก็คือเขาจะได้ความรู้สึกดีในการที่เขาดูแลใครสักคนหนึ่งเขาจะรู้สึกว่าเขาฟูในตัวเองได้มีประโยชน์กับใครสักคนหนึ่งเนี่ยปมของเขาเลยนะแฟนคนที่สองของเขาจึงเป็นคนที่เขาลืมไม่ลง มันไม่ใช่ว่าเขารักเธอมากหรอกนะไม่ใช่แต่มันเป็นความรู้สึกที่ฉันชอบตัวเองใน moment นั้นจังเลยใน moment นั้นที่ฉันช่วยเขาคุยกับคนใหม่บังเอิญไปคุยกับเด็กที่อายุประมาณ19แล้วเขาก็คงมี คุยกับคนอื่นจกจิ๊กจกเจ๊กพิมพ์ไป3ชั่วโมงตอบอย่างเงี้ยทำให้เขารู้สึกเนี้ยตลอดเวลาเลยไอ้คนปัจจุบันนี่แหละที่ทำลายเขาก็คือทำให้เขารู้สึกแบบกลับไปรู้สึกไร้ค่าและไม่มีตัวตนน่ะยิ่งรู้สึกไร้ค่าและไม่มีตัวตนมากเท่าไหร่เขาจะนึกถึงไอ้คนเบอร์2มากเท่านั้นเว้ยพอคุยกับนิกกี้ปลดล็อกกับนิกกี้ปุ๊บเขาก็เลยอ๋อคนคุยคนนี้ทำให้นึกถึงคนที่2ตลอดเวลาก็เพราะอย่างนี้ไงคนที่2อ่ะตามจีบซะจนตอนแรกเขาก็ไม่เอานะจีบมากๆเข้าเขารู้สึกว่าตัวเขาอะมีประโยชน์ต่อความรู้สึกของคนนี้มากๆดังนั้นเขาจึงยอมคุยด้วยแล้วก็แบบเฮ้ยไหลไปไหลไปอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าเรากำลังจีบอยู่แล้วเรารู้ว่าเฮ้ยปมเขาเป็นแบบนี้เราอาจจะแฮ็กความเป็นเขาได้ถ้าเขามีปมแบบบ้านแตกมาไร้คุณค่าอย่างเงี้ยดังนั้นคุณต้องใส่คุณค่าเขาให้เยอะตอนจีบก็อาจจะแบบ take action เยอะหน่อยเพื่อให้เขารู้สึกมีแสงลงเขาจะเริ่มหันมามองเรามากขึ้นถ้าเรารู้จักปมเขามันจะแบบทำให้เราสามารถที่จะแบบจัดการเขาได้หรือว่าถ้าสมมุติว่าถ้าคุณไม่เห็นคุณค่าเขาบ่อยๆคนเหล่านี้มีสิทธิ์จะนอกใจได้เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่มีค่ากับเธอเลยพอเขาแหว่งปุ๊บเขาก็จะวิ่งเข้าหาสิ่งที่เขาชอบคนที่เข้ามาเติมเต็มคุณค่าให้เขาได้เขาจะหันไปแวะเลยนะดังนั้นอันตรายมากๆใครที่มีแฟนแล้วกำลังอยากที่จะจัดการความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นเนาะอยากเข้าใจตัวเองหรืออยากเข้าใจแฟนมากขึ้นเนี่ยก็ทักเข้ามาคุยกับนิกกี้ส่วนตัวมันจะละเอียดกว่าเนาะเพราะแต่ละคนบ้านแตกไม่ได้แปลว่าจะมีปมมันนี้นะ ไม่เสมอไปนะเพราะว่ามันมีหลายปัจจัยมากๆนะคะดังนั้นน่ะต้องมาคุยนะ